สวัสดีครับเอ่อเรามาต่อกันใน part ที่สองนะครับ เอ่อคือคราวที่แล้วนะครับผมเอ่อได้พูดถึงการเข้ามาใช้ระบบ Science Cloud นะครับแล้วก็ เอ่อเรากำลังจะไปเอ่อดูในเรื่องของการสร้าง Virtual Machine นะซึ่งเอ่อในในตอนนี้ก็จะทำเป็นระดับถัดไปนะครับเอ่อเมื่อเอ่อเข้ามาที่เอ่อ Instance นะเมนูแล้วเนี่ยนะครับก็จะพบกับ list ของเอ่อ Virtual Machine ที่เคยที่มีอยู่แล้วในระบบ นะฮะซึ่งเอ่อ ในเอ่อมันก็จะมีเอ่อเมนูต่างๆ ในเมนู เอ่อ ในเมนูนี้ก็จะมี pull down เมนูนะครับอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Virtual Machine แต่ละอันซึ่ง ผู้ใช้สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆกับมันได้นะอย่างเช่น การ reboot virtual machine นะฮะหรือว่าการลบ virtual machine ออกไปจากระบบนะครับ การหยุด virtual machine ชั่วคราวนะฮะ แล้วก็การเข้าใช้ virtual machine อย่างเช่นที่คอนโซลนี่เป็นต้นนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การสร้าง virtual machine เลยนะครับ ก็คือว่าต้องเข้ามา คลิกที่ปุ่ม launch มา instance นะครับ ใน หลังจากคลิกตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเมนูนะฮะให้ระบุรายละเอียดของ Virtual Machine ซึ่งในที่นี้นะฮะ ผมก็จะสร้าง Virtual Machine จาก Image นะครับ มีมันจะมีให้เลือก สอง อย่างคือ Image กับ Snapshot นะครับ Snapshot ก็คือเป็น template ที่ ผู้ใช้สามารถที่จะสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ซึ่งผมจะแสดงให้ให้ดูในตอนตอนหลังนะครับ ในอันนี้ในทีนี้เราก็จะเลือกว่าจะสร้าง Virtual Machine จาก Image นะซึ่งเป็น Image ของ Operating System ที่ เราได้ โหลดนะ template เข้ามาในระบบ OpenStack นะพร้อมที่จะให้ใช้อยู่แล้วนะครับ ในที่นี้เราก็จะลองสร้างระบบ Ubuntu Desktop ดูก็แล้วกันนะครับ ชื่อของ Instance นะฮะอันนี้ผมก็จะลองให้ชื่อเป็น My Ubuntu สอง นะครับ เพราะผมมี Ubuntu อยู่เครื่องอยู่แล้ว นะฮะ ใน อันดับถัดไปนะครับก็คือต้องเลือก flavor นะฮะ flavor นี่ก็คือจริงๆแล้วก็คือ ปริมาณของ ซี พี ยู กับ RAM นะครับซึ่ง System Administrator จะเป็นผู้กำหนดว่า มี มีมีอยู่กี่แบบบ้างนะครับ แล้วก็เขาก็ให้ชื่อแบบแต่ละแบบไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมอาจจะเลือกแบบที่เป็น small นะครับ ซึ่งก็จะมี vCPU หนึ่ง vCPU แล้วก็ Memory สอง กิกะไบต์ นะ ถ้าเป็นแบบ Tiny นะฮะ ก็จะเป็น หนึ่ง vCPU เอ่อ Memory ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ เป็นต้นนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็จะเลือก small นะสำหรับ Windows นะฮะ Windows ถ้าคุณจะสร้าง Virtual Machine ที่เป็น Windows คุณก็จะต้องเลือกอย่างน้อย สอง vCPU นะขึ้นไปนะครับสอง vCPU แล้วก็ประมาณสองถึงสี่ กิก นะฮะของ Memory ขึ้นไปนะอันนี้ผมก็จะสร้างเป็น small นะฮะและจำนวน instance อันนี้ก็จะเป็นผมสร้างจะสร้างแค่หนึ่ง instance นะครับ ถ้าจะสร้างมากขึ้นนะสอง instance ก็กำหนดไปตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวน instance มันก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็โควต้าของคุณก็จะลดน้อยลงนะครับอันนี้ผมจะสร้างเพียงแค่หนึ่ง instance ก่อน ก่อนที่จะสร้าง Virtual Machine ได้ต้องไปกำหนด Access Security นะนี่เป็นที่ที่คุณจะกำหนด กฎของ Firewall นะครับคือระบบ OpenStack จะบังคับนะฮะให้ให้ให้เลือกกฎ Firewall ซึ่งอันสองกฎนี้เป็นกฎที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ในเมนูที่เป็น Access Security ตรงนี้นะอันนี้ผมก็จะลอง กดนะฮะเลือกกฎที่ผมสร้างขึ้นมาไว้แล้วกฎนี้ถ้าถ้าเลือกหลายๆกฎมันก็จะ ผสมรวมกันนะกฎที่สร้างเหล่านี้นะครับก็จะ เป็นการ union กันของกฎนะครับ ก่อนที่จะ launch Virtual Machine ได้ผมจะต้องกำหนด Network นะที่จะให้ Virtual Machine หรือว่า Instance Instance นี้เนี่ยไปผูกติดกับ Network นะเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ซึ่งอันนี้จะมี list ของ Network อยู่ ในที่นี้ก็จะมีเป็น Default Network คือ Enterprise อยู่อันเดียวนะครับ ซึ่ง Enterprise Network นี่ก็จะเป็น Network ที่เป็น default ของระบบ Science Cloud นะฮะที่ sysadmin สร้างเอาไว้นะฮะแล้วก็ผู้ใช้ทุกคนสามารถที่จะมาใช้ได้ นี่เวลาที่ผมคลิก Network เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอา Network นี้ไปใส่ ไปเชื่อมต่อกับ Network Interface นะฮะอันที่หนึ่งนะครับของ Virtual Machine หรือว่า Instance อันนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็พร้อมที่จะ สร้าง Virtual Machine ก็กด Launch นะฮะแล้วก็ระบบ OpenStack ก็จะจัดการสร้าง Virtual Machine ให้ นะซึ่งในขั้นตอนในการสร้างนี่ก็คือว่า ระบบ OpenStack ก็จะ คือจริงๆแล้วมันจะมีคอมพิวเตอร์ที่อยู่เบื้องหลังนะฮะอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ OpenStack ก็จะไปเลือกว่าจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่จะมารัน Virtual Machine นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็จะทำการ Copy นะฮะตัว Image นะฮะจาก Template นะฮะ จาก Template ที่ที่มันมีอยู่เนี่ยไปยัง เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันตัดสินใจว่าจะไปรันเครื่อง Virtual Machine ให้เรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะมันก็ถึงจะรัน Virtual Machine ก็ copy นะฮะ image ไปที่นั่นแล้วก็รัน Virtual Machine ที่นั่นนะครับ นะจริงๆสำหรับ User แล้ว User จะไม่รู้ว่า OpenStack run เอ่อ run Virtual Machine ที่นะที่ที่เครื่องไหนนะครับที่เครื่องคอมพิวเตอร์จริงเครื่องไหนนะแต่ว่า System Administrator จะมีเมนูที่จะสามารถ list ดูได้นะครับ โอเคนะฮะคราวนี้ผมสร้าง Virtual Machine เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งาน Virtual Machine นั้นได้นะครับโดยที่ อาจจะเข้ามาที่คอนโซลตรงนี้นะฮะก็ได้หรือว่านะฮะคลิกไปที่แท็บ ที่ชื่อของ Virtual Machine เสร็จแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆนี่เป็นรายละเอียดของ Virtual Machine นะครับแล้วก็ log นี่ก็จะเป็น ที่ที่จะมีข้อมูลต่างๆถ้าความมีความผิดพลาดนะในการสร้าง Virtual Machine อันใดเกิดขึ้นก็จะปรากฏตรงนี้และส่วน Console อันนี้ก็จะเป็น ที่ที่จะเข้าไปใช้งาน Virtual Machine ได้ นะครับ คราวนี้ในการใช้งาน Virtual Machine ก็ ในขั้นแรกนะฮะเราจะ เข้ามาใช้งานมันผ่านคอนโซลแล้วก็คอนโซล พื้นฐานนะครับสำหรับระบบ OpenStack ก็จะใช้ วี เอ็น ซี นะฮะซึ่งจะเป็น วี เอ็น ซี ที่ built in นะอันนี้จะเป็น วี เอ็น ซี Client นะครับที่ built in มากับ เบราว์เซอร์นะครับเบราว์เซอร์สมัยใหม่ส่วนใหญ่น่าจะ support นะฮะ วี เอ็น ซี Client เหล่านี้ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็น ที่ที่เราพร้อมที่จะเข้ามาใช้งานละนะครับ โอเค นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ ค้างเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็คราวหน้าเราจะเข้ามาใช้งานระบบ วี เอ็น ซี นะกันต่อไป